าวใหญ่ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ไม่รู้ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ไม่รู้ เกิดเรื่องแล้วสู เกิดเรื่องแล้วสู เรื่องแรก ปปช. รับคำร้องสอบกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ สอบอะไรนะ สอบกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ สอบเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อทักษิณไม่นอนคุกแม้แต่วันเดียว สอบ สอบ สอบจริงๆ สอบจริงๆ รับเรื่อง รับคำร้อง ขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะมาลง detail ของเรื่องกัน เราสิมาลง detail ของเรื่องกัน แปลว่าอะไรวะ ดร.มัลลิกา แปลว่าเมื่อโทนี่กลับบ้าน เมื่อนั้นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ติดคุก เมื่อไรก็ตามที่โทนี่กลับบ้าน เมื่อนั้น ผอ.โรงพยาบาลตำรวจติดคุก จั่งซั้นละสู มีคนออกก็มีคนเข้านั่นล่ะ มีคนออกไปก็มีคนเข้าไปนั่นล่ะ แต่ว่า ปปช. ทำไมจะเพิ่งรับคำร้อง ฉันก็งงอยู่สู ฉันก็งงอยู่สูว่าทำไม ปปช. เพิ่งจะรับคำร้องในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 17 และพรุ่งนี้วันที่ 18 แล้วเที่ยงคืนนี้เขาก็ออกไปละสู เที่ยงคืนคืนนี้เขาก็ออกไปละบ้านละสู ออกไปละสู บ้านจันทร์ส่องหล้า อยู่จรัญสนิทวงศ์ อยู่จรัญสนิทวงศ์เนี่ย จั่งซั้นละสู คือ ปปช. รับคำร้องเพียงเพื่ออะไร เพียงเพื่อที่จะลดทานแรงกระแสต่างๆ หรือเปล่า รับไปงั้นๆ หรือเปล่า หรืออย่างไร อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ขณะเดียวกันเราเชื่อมั่นในเลขาธิการ ปปช. นะ เลขาธิการ ปปช. เขาออกมาให้สัมภาษณ์แหละ ออกมาให้สัมภาษณ์แหละ เดี๋ยวเราจะมา detail เรื่องนี้กัน เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องที่สองเนี่ยนะคะ มีคนกลัวกระเพื่อมทางการเมืองหลังจากที่ทักษิณไม่ติดคุก มีคนกลัวว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองหลังจากที่ทักษิณไม่ติดคุก ปรากฏว่าพวกหัวหน้าพรรคการเมืองต่างๆ ประสานเสียง ประสานเสียงว่า มันบ่กระเพื่อมหรอก มันบ่กระเพื่อมหรอกสู ว่าซั่น หลายคนบอกว่า อุ้ย เอา สปก. เขาใหญ่หน่อยสิ สปก. เขาใหญ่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  มันเป็นเรื่องของบรรดาคนใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาลง detail กัน ลง detail คือยืนอยู่บนภูดูกัด <laughs> ยืนอยู่บนภูดูเขาตบกัน <laughs> จากนั้นปุ๊บยืนอยู่ข้างผู้ชนะ เพราะว่าเรื่องนี้อยู่ที่ ปปช. แล้ว ดังนั้นพูดไปนิ่งเสียตำลึงทอง พูดไปสองไพเบี้ยแล้วก็นิ่งเสียตำลึงทอง จากนั้นละกะอยู่บนภูดูเขาขบกัน จากนั้นปุ๊บยืนอยู่ข้างผู้ชนะ <laughs> จั่งซั้นละสู เรื่องบางเรื่องก็ต้องรอเวลา เรื่องบางเรื่องบ่ต้องรอเวลา เรื่องบางเรื่องก็รอให้เวลามันเป็นไป เข้าใจบ่สู นะ เข้าใจบ่สู นั่นละสู เรื่องบางเรื่องพูดไปเราก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีเรื่องบางเรื่องพูดไปเราก็ตัดสินไม่ได้อยู่ดีเรื่องบางเรื่องพูดไปเราพูดผิดหรือ เรื่องบางเรื่องพูดไปไม่รู้อีตัวไหนผิดอีตัวไหนถูกเลยดังนั้นให้ปปช.ว่าไปสู่ <laughs> จ้า ดร.มัลลิกาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมมีความพอเพียง พอเพียงคือพอเพียงว่ากูจะพูดแค่ไหนแล้วก็จะไม่พูดแค่ไหนกูควรจะพูดเรื่องอะไรและไม่ควรจะยุ่งเรื่องใครอ่ะ <laughs> รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง <laughs> นั่นคือนางดร.มัลลิกา <laughs> โอเคนะคะสูจ้า จ้ะให้มันรู้บ้างนะคะมาให้มันรู้บ้างนะคะ เรื่องไหนควรที่จะให้ปปช.จัดการเรื่องไหนควรจะให้ดร.มัลลิกาจัดการ มันต้องเข้าใจสิสู นั่นแหละเรื่องไหนให้ปปช.จัดการเรื่องไหนที่จะให้ดร.มัลลิกาจัดการนั่นละสู มึงก็ไปไฟสิไปไฟเองเลย <laughs> มึงอยากไฟมึงก็ไปไฟเองเลย <laughs> โอเคนะคะค่ะต่อไปมีเรื่องอะไรอีกอ่ะต่อไปมีเรื่องอะไรอีกนะจ๊ะต่อไปนายกลง3จังหวัด ได้หรือไม่3จังหวัดอีสาน ทำไมไม่ไป3จังหวัดภาคใต้กลัวตายเหมือนกัน นายกยัง ไม่ไป ตาย ระเบิดระเบ้อระบุยระเบ้อ นะคะเพราะฉะนั้นไปอีสาน ไปอีสานบอกไปอีสาน ไปอีสานไปอุบล นครพนมไปอุบลนครพนมแล้วก็ไปจังหวัดอะ3จังหวัดอะ ไป3จังหวัดนั่นแหละ โอเคนะโอเคนั่นแหละหลายเทืองหลายที่หลายทางหลายเทือหลายที่หลายทางหลายเทือกองทัพอากาศออกมาว่าสันกองทัพอากาศออกมาทีหลังกองทัพอื่นปรากฏว่าเอาไม้ใส่ใต้คางกองทัพอากาศพูดบอกว่าเป็นทหารของพระราชา เป็นทหารของพระราชานี่คือคำท่องของกองทัพทุกเหล่าทัพ นะคะ ใช่ค่ะพระราชาเป็นจอมทัพกองทัพก็จะต้องเป็นทหารของพระราชา ดังนั้นถ้าเกิดใครมีการแซะสถาบันหรือใครกำลังสร้างความปั่นป่วนหรือใครกำลังจะไปขุด เอาคลิปเอาวิดีโอเอานู่นเอานี่มาสร้างกระแสตามที่มีการสร้างยุทธศาสตร์ในกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์คือกลุ่มไลน์ของไอ้พวกกุ๊กไก่ปรากฏหลุดออกมาใครก็ไม่รู้แคป <laughs> พวกมันกันเองอะแคปออกมาว่าปรากฏจะไปขุดเอาคลิปเหตุการณ์ปี16เอาคลิปเหตุการณ์ปี19เอาคลิปเหตุการณ์ปี35เอาคลิปเหตุการณ์เลวร้ายปี53เอาคลิปเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเสร็จแล้วปุ๊บปล่อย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  ปล่อยเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับบรรดาพวก รุ่นอนาคตไม่ไกลเพื่อที่จะเข้าไปไฟกับใครกูว่าไฟกับกรมไฟกับปกครองมั้ง ไฟกับใครวะน่าจะไฟกับกรมการปกครองหรือเปล่าวะ ไฟกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนี่นะกูก็ว่าน่าจะไปไฟกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่าวะ ทำไมล่ะดร.มัลลิกาอ้าว ถ้ามึงไฟกับการล้มล้างการปกครองมึงก็ต้องโดนความเป็นกบฏและมึงยังกล้าทำพอมึงกล้าทำปุ๊บทีนี้ ไม่มีการปกครองใดให้มึงไฟแล้วนอกจากคุกบางขวางดังนั้นที่เหลืออยู่มึงก็ไฟกับกรมการปกครองได้เท่านั้นล่ะ <laughs> ระดับ40อธิบดีมึงไปไฟเลย นะคะนอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกหลายเรื่องอยู่ นะหลายเรื่องอยู่เนอะซู ฉันว่านะนายกรัฐมนตรีนี่หนีร้อน หนีร้อนสู หนีร้อนคืออากาศกรุงเทพมันร้อน PM 3.5 2.5 มันขึ้น PM 2.5 ไม่ใช่เหรอดร.มัลลิกาเดี๋ยวนี้มันขึ้นไป 3.5 ทำไมล่ะมันร้อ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 นไปเรื่อยๆแล้วก็ควันวันนี้ควันเนี่ยควันไม่ ไหนโอ้ควันมันปลิวปลิวปลิวมา PM 2.5 PM 2.5 บวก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  นะ หนีร้อนใช่หนีร้อนไปพึ่งเย็นหนีร้อนจากกรุงเทพไปพึ่งเย็นที่นครพนม ร้อนจากกรุงเทพกูว่าร้อนจากกรุงเทพมันร้อนยังไงอะดร.มัลลิการ้อนอกร้อนใจร้อนเนื้อร้อนตัว อะไรนะใครจับสัน ร้อนอกร้อนใจร้อนเนื้อร้อนตัวทำไมล่ะเอ้าก็เที่ยงคืนนี้เนี่ยทักษิณก็กลับบ้านแล้วถ้าไม่กลับบ้านเที่ยงคืนนี้ก็กลับบ้านพรุ่งนี้เช้าไม่กลับบ้านพรุ่งนี้เช้าก็บ่ายวันพรุ่งนี้ไม่บ่ายวันพรุ่งนี้ก็ตอนนี้กำลังยังไม่รู้เลยว่าจะเข้ายังไง หมายถึงว่าจะเข้าบ้านยังไงใช่ไหมไม่หมายความว่าจะเอาทักษิณเข้าโรงพยาบาลยังไงเพื่อที่จะได้ออกมาอีกทีนึงอ่ะไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ที่นี่กูไปดีกว่านครพนม <laughs> นายกรัฐมนตรีไม่อยู่แล้วไม่อยู่สร้างปัญหาทำไมร้อนเนื้อร้อนใจร้อนรุ่มแล้วก็กูไปดีกว่ากูประชุมอยู่ที่นครพนม ทักษิณจะเข้าโรงพยาบาลหรือมีทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลหรือทักษิณจะเข้าบ้านหรือจะเข้าซอยไหนไม่เกี่ยวกับกูนะกูเป็นนายกรัฐมนตรีประชุมอยู่นครพนมเดสูกูบ่เกี่ยวเด้ <laughs> กูบ่เกี่ยวกูบ่เกี่ยวเด้ นั่นแหละรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนู่น อยู่นครพนมเมิดเลย3 วัน 3 คืนประสันสูตุ่มโฮมตุ่มโฮมตุ่มโฮมอยู่นครพนมปุลา เพราะฉะนั้นพ่อใหญ่จะกลับบ้านจันทร์ทรงลาจงบ้านจันทร์ทรงลาส่องไหลส่องไหนก็ส่องไฟส่องแสงสว่างหรือกลับบ้านจันทร์ส่องอะไรตามแต่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อใครไม่เกี่ยวกับคุณหนูตุ้งติ้วไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อใครไม่เกี่ยวกับอะไรแล้วไม่เกี่ยวกับกูซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย เพื่อไทยทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับกูเลยเพราะฉะนั้นอุ้ยกูตุ้มโฮมประชุมอยู่ที่นครพนมสู <laughs> จังสันละสูอันนี้เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์การบริหารประเทศใช่ไหมคะดร.มัลลิกายุทธศาสตร์ของการเอาตัวรอดเป็นยอดดี <laughs> ข่าวแรกจะเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์สำหรับบ้านสำหรับเมืองมากเลยนะคะเป็นข่าวที่ท่านผู้ชมของดิฉันเนี่ยให้ความใส่ใจให้ความสนใจมากเพราะฉะนั้นข่าวนี้ดิฉันจะเล่าเป็นข่าวแรกเพราะว่ามันเป็นข่าวที่สร้างสรรค์เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะคะเพื่อประเทศชาติมันเป็นเรื่องเพื่อส่วนรวมมากข่าวแรกนั่นก็คือว่า แปรงฟันให้10 บาท ข่าวแรกคือแปรงฟันให้10 บาท แปลว่ามันมีท่านผู้ชมคนหนึ่ง ซึ่งมงุมลาตื่นมาจากไหนไม่รู้เสร็จแล้วปุ๊บแซะเข้ามาบอกว่าให้มาริกาไปแปรงฟันเดี๋ยวจะให้10 บาท ซึ่งมาริกาอยากจะบอกว่าเสือก อยากจะบอกว่าเสือกเนาะ เขาให้มานั่งดูข่าวสาระสารตะ เขาไม่ได้ให้มานั่งมาแยงฟันกู เขาให้ไม่ได้ให้มานั่งเพื่อที่จะมานั่งดูฟันกูว่ากูมึงจะฟันจะเปื้อนเนื้อเสี้ยนเปื้อนหนามอะไรเมื่อไหร่ฟันกูจะเป็นยังไงเขาไม่ได้ให้มึงมานั่งดูฟันกูล่ะ แล้วฟันของกูกูก็เคี้ยวของกูอยู่กินของกูอยู่กูไม่ได้เคี้ยวแล้วก็ไปป้อนใส่ปากให้มึงกินตั้งแต่เมื่อไหร่พิการหรือไง ถึงอยากจะให้ดร.มัลลิกาเคี้ยวข้าวใส่ปากให้หรือไงพิการเหรอเฮ้ยพวกนี้เนาะชอบจริงๆเลย เขี้ยวของกูกับเขี้ยวของกูเขี้ยวของมึงกับเขี้ยวของมึงฟันของกูกับฟันของกูไม่ใช่ฟันของมึง ไอ้พวกนี้เนาะ มึงจะเสือกอะไรกับเขี้ยวกูฟันกูเนี่ยมึงเสือกอะไรกับหน้าตาเส้นผมกูเนี่ยมึงเสือกจริงๆกับผิวหนังเนี่ย ทุกอนูขุมขนดร.มัลลิกามึงเสือกอะไรกับกูก่อน จริงๆเลยหน้าตาดร.มัลลิกาเนี่ยจะฟันเยฟันเก๋อะไรต่างๆจะฟันเหลืองฟันห่างอะไรกันต่างๆจะฟันขาวฟันอะไรต่างๆมันก็เรื่องของกูไม่ใช่เขี้ยวของมึง แล้วเขามาที่นี่เขาไม่ได้มาดูฟันดร.มัลลิกาเขาไม่ได้ดูอะไรต่างๆที่เขามากันทั้งหมดเนี่ยเขามาดูหน้าตาดร.มัลลิกาเขาไม่ได้ดูฟันเขาดูภาพรวม เขามาดูว่าหน้าตาดร.มัลลิกาวันนี้สวยยังไงสวยยังไงแล้วก็แบบไหนเขาไม่ได้ดูแค่ฟันเขาดูรวมภาพรวมเขาดูภาพรวมหน้าตามึงนี่ยิงแต่ฟัน จริงๆเลย ดูองค์ประกอบสิดูองค์รวมมึงดูองค์รวมมึงไม่ใช่ดูเฉพาะฟันดูเฉพาะติ่งหูดูเฉพาะลูกตามึงดูเฉพาะคิ้วมันก็จะไม่สวยมึงดูเฉพาะลูกตากูมันก็จะดูดุไม่สวยมึงดูเฉพาะริมฝีปากอีนี่ก็ปากบางปากบางแล้วก็ปากจัดมันก็จะไม่สวยดูเฉพาะรูจมูกมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมมันก็จะไม่สวยมึงดูฟันกูมันก็จะไม่สวยมึงดูเป็นส่วนๆมันจะไม่สวยแต่มึงเอาทุกอย่างมาบวกรวมกันทุกอย่างมันจะ perfect มาก เข้าใจยัง เวลาเขาดูผู้หญิงเขาดูที่องค์รวมดูนางให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ อะไรนะดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ดังนั้นเวลาดูมัลลิกามึงจะมาดูแต่ฟันไม่ได้ เอ้ยนี่มึงจะดูฟันแย่ๆแล้วมึงก็หาว่าทุกอย่างแย่หมดทีนี้เลยจะไม่ต้องดูข่าวอะไรกันมาดูแต่ฟันกูเนี่ยเอ้ยพวกนี้นี่จริงๆเลยอ่ะข่าวแรกจบไป อันนี้ก็เป็นข่าวแล้วเหรอข่าว จบไปหนึ่งข่าว โดยรวมสวยถ้าเกิดแย่งส่วนก็ขี้เหร่มันธรรมดาอยู่แล้ว ใช่ไหม ใครไม่ใช่แค่ดร.มัลลิกาคนเดียวโดยรวมอะทุกคนก็จะสวยมันต้องดูโดยรวมมึงดูเฉพาะหน้าดูเฉพาะคอมึงไปดูมึงไม่เชื่อไปดูพิธาซิโอพิธาคิโออ่ะคุณชายพี่โตพี่ถังกะละมังสังกะสีแตกอ่ะถ้าดูเฉพาะหัว ดูเฉพาะส่วนตรงหัวมันก็จะขี้เหร่เพราะว่าหัวหยิกหัวหย่อย แล้วก็บางทีพอโดนน้ำลูบมาปุ๊บเนี่ยมันก็แบบนึกออกไหมมันก็จะไม่หล่อถ้าดูเฉพาะตาก็จะไม่หล่อตีฮ่องกงมาเลย ถ้าเกิดดูเฉพาะคออุ้ยคอเป็นเหนียงเหนียงชั้นสามชั้นไม่หล่อ ดูเฉพาะพุงพุงโลเลยทีนี้ ดูเฉพาะขาขาสั้นส่องแสงขาสั้นส่องแสง รูปร่างไม่สูงไม่ใหญ่ตัวเล็กเตี้ยๆแล้วก็ขาสั้นขาสั้น เพราะฉะนั้นเวลาดูภาพรวมจะหล่อแต่ถ้าเกิดมึงดูเฉพาะขาก็จะสั้นเตี้ยหม้อต้อดูเฉพาะพุงก็พุงโล ดูเฉพาะแขนก็ส่องแสงเหมือนขี้โลกดูเฉพาะคอเจาะคอเจอแต่เหนียงดูเฉพาะคอนี่ไม่หล่อเลยเจอแต่เหนียงเหนียงสามชั้นน่ะ ใครๆเขาก็ดูถ้ามึงดูเป็นส่วนมันจะไม่หล่อแต่ดูภาพรวมโอปป้าเกาหลีโอปป้าเกาหลี <laughs> โอ้ยโอปป้าเกาหลี นางเอกก็อยากได้เป็นผัวนางร้ายก็อยากได้เป็นผัวเข้าคิวตั้งแต่แม่สายยันสุไหงโกลก ตอนนี้คิวยังอยู่คิวหายหมดแล้ว คิวหายไปตั้งแต่ตอนแห่แล้วไม่ได้เป็นนั่นน่ะหายไปหมดแล้วคิวอ่ะใช่ไหม นั่นแหละ